บอกว่าใช้รองพื้นสมมติว่าเป็นแปลง สวยมากเลย
โอ้ป้าข้าวโพดป้างามงามเนาะ
จ้า
สวัสดีค่ะ มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะกับเพ็ญพีเอสเคค่ะ และสวัสดีค่ะป้า
จ้าจ้าจ้า
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ ชื่ออะไรคะ
อันชื่อหูค่ายแซ่จูจ้า
ป้าคล้ายเนาะ
จ้าจ้าจ้า
ตอนนี้เราอยู่กันที่ตรงไหนเนี่ยของสอยดาว
เขานมนางจ้า
เขานมนางนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่แปลงข้าวโพดนะคะ แปลงข้าวโพดเล็กอยู่ค่ะเป็นอันนี้เป็นข้าวโพดอะไรคะข้าวโพดสัตว์หรือเป็นข้าวโพดอะไร
ข้าวโพดสัตว์ค่ะ
ข้าวโพดสัตว์ อันนี้แปลงนี้ได้ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรคะ
ปุ๋ยรองพื้นไหลจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน
ไมเพาเวอร์กรีนนะคะ ได้ข่าวว่าปีนี้มาลองใช้ปุ๋ยรองพื้นมายเพาเวอร์กรีนเนี่ย จากแต่ก่อนเนี่ย มีความแตกต่างไหมจากที่ไม่เคยได้ใช้เลยอ่ะ
แตกต่างมากเลยได้ผลมากสวย ผลผลิตดี
เป็นยังไง ผลผลิตดีมันใบมันเป็นยังไงป้า
จ้า ใบใหญ่ใบหนาดีไงเขียวดีอะไรเงี้ย
เขียวผิดตาเลยใช่ไหมคะ
จ้าได้กับน้ำหนักดีด้วยไม่ใช่อะไรน้ำหนักดีจริงๆไม่ได้โกหก
นะ
ใช้ได้ลองพื้นจะใช้ได้
รองพื้นก็ใช้ได้เนาะ
จ้าจ้า
แล้วก็ตอนนี้ก็มีแปลงหนึ่งที่กำลังหว่านเนาะเดี๋ยวว่าพรุ่งนี้ว่าจะฉีด
หวานจ้าจ้า
มายเพาเวอร์เซท
จ้า
เพราะว่าปีที่แล้วก็ได้ลองใช้แล้วก็คือได้ผลดีเช่นเดียวกัน
ดีดีจ้ะ
ค่ะวันนี้คือ ดูค่ะมีความเขียวสดใสมากเลยนะคะที่ได้ใช้ปุ๋ยของเรา
ขายลูก
มายเพาเวอร์กรีนของเรานะคะ
จริงนะจริงนะไม่ได้โม้
ข้าวโพด งาม
บอกเลยเหรอ
เนาะไม่โม้นะใช้ดีจริง
ไม่โม้ไม่โม้ให้ดีจริง
ยังไงก็ลองใช้แบบป้าคล้ายนะคะน้ำหนักดีด้วยใช้ลองแบบป้าคล้ายนะคะก็จะได้มีผลผลิตที่ดีต้นข้าวโพดนะคะขึ้นมาสวยงามแบบนี้เลยค่ะ
น้ำหนักดีด้วย จ้ะ มาดูถึงที่เลยก็ได้